นะครับมาดูต่อไอ้กำลังจะประกอบ เริ่มใส่ไปบ้างละ อันนี้ก็ก็ทยอยเก็บไป คือจะบอกคือชุดนี้นะที่ผมพูดตอนแรกอ่ะอันนี้คือชุดลูกสูบ ไอ้ตัวนี้ชุดหลักเลย ชุดหลักมันจะเป็นทางแยกคือน้ำมันจะส่งจากจากสมองกลเข้ารูแล้วนะออกมาเข้าชุดนี้ แล้วกระจายอัดเข้ารูแยกมันจะมีสองชุดแยกขึ้นแยกลง อันนี้เขาเรียกลูกสูบคลัตช์ มันจะมี อย่างเงี้ยเนี่ยครับ มันอยู่อย่างนี้ มีโอลิง โอลิง ในกับนอกสองเส้นมีท่าที่ดันดันดันบีบพระคัด พระพระคัดกับเพกจะมาเป็นชั้นไปแยกขึ้นบนอันนี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้ ก็มีโอลิงตัวหนึ่ง นี่ก็ส่วนหนึ่ง นะ ดันเหมือนกันดันที่คัดมันจะอยู่ระหว่างกลางมันก็แยกแยกบนแยกล่างมันอยู่เงี้ยฮะมันก็แยกขึ้นบนลงล่าง มันจะแยกจ่ายไปสับเกียร์ไปแยกไปที่เป็นห่วงคือไอ้ตัวนี้มัน มันบังคับเป๊ะ เป๊ะเลยคือว่า ทำร่วงไม่ได้เป็นรอยไม่ได้เด็ดขาดปีเนียมบางเป็นรอยนิดเดียวก็เรียบร้อยแล้วจะเคาะห้ามฝืนใช้น้ำมันนะใช้น้ำมันลื่นหล่อลื่นหล่อลื่นให้ดี อ่าเนี่ยอันนี้โอลิงเปลี่ยนแล้วโอลิงโอลิงที่ไม่ให้เปลี่ยนมันมีโอลิงข้างในชุดลูกสูบคลัตช์ครับทุกตัวทุกรุ่น ที่ไม่ค่อยเปลี่ยนกันมันจะมีปัญหาคือว่าอย่างเงี้ยมันแข็งตัวเวลาใช้งานมากๆไปอ่ะมันขึ้นลงบ่อยๆมันบิด อันนี้ก็ไม่แข็งเท่าไหร่แต่มันบิดตัวละ เนี่ยมันจะบิดเป็นเกลียว นะ บิดบิดเนี่ยถ้าแจ็คเก็ตดีมันจะบิดเป็นเกลียว บิดเพราะว่าขึ้นมีการขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลามันก็เลยสีไปสีไปสีบิดเป็นเกลียวแล้วเดี๋ยวก็แข็งขาดรั่วได้ อันนี้เปลี่ยน ไล่เปลี่ยนทีละชุดชุด นี่เปลี่ยนแล้วแล้วก็ใส่ วิธีการใส่ตอนใส่ทุกครั้งอาหารน้ำมัน ทาทาพวกโอลิงหล่อลื่นแล้วค่อยๆกดเข้าไป เดี๋ยวผมทาแบบ นะครับเรียบร้อย เวลาเราใส่นะมาดูสังเกตโอลิงมันจะมีสองชั้นเนี่ยนี่นี่นี่ชั้นหนึ่งข้างนอกชั้นหนึ่งเวลาใส่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย แบบมันจะคมมากเลยเราต้องเอามันรูปแล้วค่อยๆกดแบบต้องสังเกตว่าโอลิงเนี่ยหนาไปไหมบางไปไหมเวลาเราประกอบเนี่ย มันจะเอาเอาคัตเตอร์ใบคัตเตอร์สันไม่ใช่ไม่ใช่เอาได้คมแล้วสันแตะกดกดระหว่างระหว่างร่อง โอลิงอยู่กลางดูที่ว่าโอลิงมันจะสูงกว่าเสื้อไหม ถ้าต่ำกว่านี่คือรั่วแน่เลยอาจจะมีถ้าสูงกว่าหรือหนาเกินไปเนี่ยสักสักมิลนึงเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยตรงนี้มันคม ฮะ พอคมปุ๊บเรากดเข้าไปเนี่ยมันแค่ปิ๊ดนิดเดียวแหละ รั่ว เราต้องเอาน้ำมันทาชโลมไปเลยทาโลมทาแล้วก็กดเข้าไปมีเข้าเรียบร้อยแล้วมีติ่งล็อกเรียบร้อยคือว่ามันจะบังคับตัวนี้ เนี่ยสังเกตแล้วเวลาใส่มันก็จะมีบังคับทุกชุด มันจะแข็งมากอย่างนี้ อ่ะ มันจะมีติ่งล็อก อ่ะ บังคับใส่ มันจะเป็นหน้าที่ดันนะฮะจะพอดีเป๊ะ ไอ้นี่ตัวคือสปริงมันเนี่ยตัวความแข็งมัน แล้วอันนี้ก็ยึดทับอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว ดันล่าง นี่มันจะบ่ามันจะมันสัมผัสกันพอดีเป๊ะมันคือมันจะผิดพลาดไม่ได้เนี่ยนี่ก็เข้าบ่านี้คือรู้ง่ายๆเลยเนี่ยอันนี้ อันนี้ก็ลงนี่พอดีเห็นไหมเนี่ย มันบังคับอยู่แล้ว มันใส่ความไม่ได้ความมันก็มันไม่ใช่แล้วซ่อมตั้งหงายอย่างนี้ไม่ใช่ มันจะทุกอย่างมันจะบังคับลงตัว ถ้าดูจริงๆมันจะไม่ยากงานเกียร์ออโต้แต่คนต้องพิจารณานิดนึงต้องสังเกตนิดนึง อย่างเงี้ยมันจะหงายได้ไหมมันจะหงายหงายนี่มันมีประโยชน์ตรงไหน อ่าไม่มีประโยชน์ครับมันจะดันลูกเพราะมันมีหน้าที่สปริงนี้มีหน้าที่ดันกดไอ้ลูกสูบชุดเนี้ยไว้ไม่ให้ดันขึ้นมา ไม่ให้หลวมนี่แล้วก็เนี่ยคือมันคือสปริงมันมียืดหยุ่น อันนี้ก็ไปกดทับอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะมีร่องบังคับปั๊บ อย่างนี้ฮะทุกอย่างโอเคลงตัวหมดแม่แล้วก็กดเอาใช้แท่นอัดกด กดลงไปใส่ปินล็อกมันจะแข็งนิดนึงไอ้ด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้ก็ต้องคว่ำลงนี้อีกด้านหนึ่งนะฮะต้องใส่ทีละด้าน อันนี้ขาวๆมันก็จะไล่เป็นชุดเป็นชุดไปเนี่ยพวกนี้จะมี O-ring ข้างในหมดเราจะปลดปิ้นเนี่ย นี่ปิ้นล็อกนี่ออกปิ้นล็อกตรงนั้นออกอันนี้ก็เอาปิ้นล็อกนี่ออกไล่ไปทีละตัวตัว เป็นชุดเป็นชุดไป ฮะ นะก็ประกอบแล้วเนี่ยผมประกอบคือเพราะว่าอะไรเพราะ ไม่ต้องไป งานเข้ามาก็ต้องวิ่งไปดูเลยใครอะไรที่มันเลิกเวลาเลิกงานแล้วผมจะทำได้เต็มที่โทรศัพท์ดังมาผมไม่รับก็ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เวลางานแล้ว นี่คือเวลาทำงานของผมแล้วส่วนตัวแล้ว อ่ะโอเคครับนี่ดูข้าวที่ความรู้เล็กๆน้อยๆครับเบื้องต้นนะ อ่ะโอเคจัดไปยาวๆทำเกียร์ต่อ